อย่าหวังว่าหุ่นอย่างแกจะได้ผู้ไปครอง เชอะ
สมัยเนี้ยเขาชอบผู้หญิงอวบเว้ย
งั้นแกกับฉันมาวัดกันที่ความไว 1 2ยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนักสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์ช่วยลดอาการเจ็บบวมไม่บาดดากหาซื้อได้แล้วตามร้านขายยาทั่วไป